สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับวันนี้เป็นรายการพิเศษฮะเป็นการ สนทนาเกี่ยวกับข้อสอบ ข้อสอบที่อาจจะมีผลจาก เหตุการณ์ทุจริตสตาร์กนะครับวันนี้ก็มี คณะอาจารย์จากสถาบัน PC Center นะครับก็มา พูดคุยกันตรงนี้ว่าจะมีประเด็นเรื่องข้อสอบหรือเปล่านะครับผมขออนุญาต แนะนำแนะนำตัวนะครับท่านแรกก็คือว่าท่านอาจารย์ ภูมิชายครับ สอน วิชากฎหมายหนึ่งนะครับสวัสดีครับอาจารย์ภูมิชายครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์พัฒนาครับอ่าสวัสดีทุกท่านครับ
ท่านที่สองครับก็จะเป็นอาจารย์นิสาครับ สอน สอบบัญชีหนึ่งนะครับนะสวัสดีครับอาจารย์นิสาครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านที่สามก็จะเป็นอาจารย์ขอเรียกชื่อเล่นอาจารย์ ชื่อเล่นก็อาจารย์ปุ้ยนะฮะหรืออาจารย์พยอมก็สอนวิชาการบัญชีสองนะครับสวัสดีครับอาจารย์ปุ้ยครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พัฒนาและอาจารย์ทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับก็ วันนี้ก็เป็นรายการพิเศษนะครับเป็นรายการพิเศษที่เราก็เป็นห่วง ผู้อบรมนะฮะว่าบางคนก็อาจจะกังวลใจว่า เหตุการณ์ทุจริตของสตาร์กมันมันดังเหลือเกินก็เกรงว่าจะมีผลกระทบจากข้อสอบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราฟังมุมมองของอาจารย์แต่ละท่านนะครับว่า เหตุการณ์สตาร์กนั้นจะ มีผลในการออกข้อสอบในวิชาที่อาจารย์แต่ท่านสอนหรือเปล่านะครับก็ เอาอาจารย์ปุ้ยแล้วกันเนาะอาจารย์ปุ้ยคือเพิ่งสอบเพิ่งเพิ่งออกข้อสอบมาเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนี่เนาะบัญชีสองเป็นไงบ้างครับถามอย่างนี้เลยกันนะครับเป็นไงฮะ มีเค้าโครงไหม
ถ้า ถ้าถามถ้าถ้าถามว่าครั้งที่ผ่านมา มีอะไรเกี่ยวข้องกับบัญชีสองไหมไม่มีเลย ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะคะแต่ส่วนตัวถ้ามองในมุมมองของผู้สอนนะคะผู้รับผิดชอบวิชาบัญชีสองค่ะ เอ่อถ้าเอากันจริงๆแล้วอะค่ะการทุจริตของสตาร์กนะที่เกี่ยวข้องกับวิชาที่ที่สอน ค่อนข้าง เยอะเลยทีเดียวนะคะเท่าที่นับได้นี่ก็ตัวแรกเลยรายได้ค่ะที่จะเป็น ที เอล เอส สิบห้านะคะถัดจากรายได้มาเป็นกระแสเงินสดนะคะที่เป็น ที เอล เอส เจ็ด นะคะ ไม่หมดแค่นั้นค่ะมันจากตัวนี้สามารถแกะรอยไปที่ ที เอส ยี่สิบสี่ นะคะที่เป็นบุคคลและกิจการที่เกี่ยวข้องกันนะคะ จาก สามตัวนี้นะคะยังเกี่ยวข้องไปจนถึงเหตุการณ์ภายหลังรอบ ทีนี้พอจบที่เหตุการณ์ภายหลังรอบนะคะมัน ต้องปรับหรือต้องเปิดนะคะมันก็จะไปกระทบเรื่องมแปดนะคะที่เป็นเรื่องของนโยบายบัญชี แล้วก็ข้อผิดพลาดนะคะที่ต้องปรับปรุงที่ต้องเปิดเผย รวมไปถึงนะคะแล้วคู่ buddy ของตัวนี้นะคะก็คือนางเอกของฉบับบัญชีสองนะคะก็คือฉบับที่สามสิบสามค่ะไอตัวนี้นะคะถ้าออกมาแล้วต้อง ปรับปรุงเมื่อไหร่ปุ๊บนะคะแล้วกระทบ อี พี เอส ทันทีนะคะอันนี้ถ้าเด็กนะเด็กของเราเนี่ยจะเข้าสนามสอบนะคะต้องมองให้ครบลูปได้แบบนี้เลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ที่พูดมานี้ข้อสอบมันมันมันวิชาบัญชีสองของอาจารย์นี่มี ออกเฉียวๆบ้างไหมครับในเกี่ยวกับเรื่องในการสตาร์ทเนี่ย
ค่ะ ถ้าถามว่าออกเกี่ยวกับ STARK ไม่มีเลยนะคะอาจารย์คะแต่ออกในมุมมองของ ที่กล่าวไว้ ทั้งหมดนะคะเจ็ดเรื่องเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์ภายหลังรอบค่ะที่ที่รอบนี้ออกนะคะแต่ไม่มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ STARK เลย แต่แต่จริงๆแล้วอะค่ะที่ที่ออกเหตุการณ์ภายหลังรอบเนี่ยส่วนตัวค่ะก็เน้นอยู่แล้วเนื่องจากว่า รอบของงวดงบการเงินเนาะของเราเนี่ยมันก็จะเป็นรอบ quarter สองนะคะซึ่งจริงๆเราต้องถ้างบในตลาดต้องปิดให้เสร็จภายในสองเดือนนะคะแต่บังเอิญว่ามันมีมันอาจจะมีบางงบที่ปิดไม่เสร็จนะคะแล้วก็โดดมาจนถึง quarter สามเอ้ย quarter สองไอ้พวกเนี้ยค่ะแล้วจากที่จับสถิติของสภาวิชาชีพนะคะก็จะออกบ่อยมากเลยเหตุการณ์ภายหลังรอบก็เลยเก่งไปเท่านั้นเองค่ะจริงๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับ STARK อะไรเลยนะคะแล้วบังเอิญว่าตรงค่ะก็จับจากสถิตินะคะ
โอเค อ่าเดี๋ยวหันมาถามอาจารย์ภูมิชัยบ้างฮะอาจารย์ภูมิชัยครับอ่า อาจจะมีโอกาสที่จะเฉียวเฉียวข้อสอบกฎหมายหนึ่งหรือเปล่าฮะยังมีโอกาสบ้างไหมครับ
ของกฎหมายเดี๋ยวอาจารย์ผมว่าไปทางบัญชีให้ให้หมดก่อนดีกว่ามั้งนะ
อ่าโอเคเอา
เดี๋ยวกฎหมายขอสรุปที่คนคนสุดท้ายเลยครับ
เอาได้เลยฮะเดี๋ยวอาจารย์จะปิดปิดสุดท้ายใช่ไหมครับโอเคเลย
เชิญ ครับ
อันนี้มามาหาอาจารย์นิสาแล้วกันเนาะวิชาสอบบัญชีหนึ่งซึ่งมันก็มีคอมกระด้านสอบหนึ่งผมคิดว่าอาจารย์นิสาอาจจะอ่าเป็นไงฮะ ข้อสอบ ที่เขียนที่ไว้
คือเท่าที่ สาดูเนาะถ้าเป็นเรื่องของตัวเนี้ยมันก็จะไล่มาจากในส่วนตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อกี้ที่ที่ที่อาจารย์ปุ้ยพูดถึงในส่วนของเรื่องที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับกับเรื่องนี้เนาะอันแรกน่าจะเป็นสามหนึ่งห้าแต่ว่าถ้าสามหนึ่งห้าจริงๆเนี่ยมันน่าจะอยู่กับทาง part คอมพิวเตอร์กับทาง part สอบสองค่อนข้างเยอะ นะคะ กับประเด็นที่เกี่ยวข้องนะคะถ้าในเรื่องของความเสี่ยงคือจากความเสี่ยงเนี่ยสามหนึ่งห้านะคะเรื่องที่สองเนาะ การตรวจสอบในเรื่องของลูกหนี้แล้วก็รายได้ลูกหนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการยืนยันยอดลูกหนี้ก็คือห้าศูนย์ห้า นะคะ ซึ่งมันก็ไปเกี่ยวพันกับ related party ก็คือมาตรฐานฉบับที่ ห้าห้าศูนย์ นะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของลูกหนี้ที่สร้างลูกหนี้ขึ้นมาปลอมถูกไหมคะ แล้วมันก็เป็นลูกหนี้ที่เป็น related เพราะฉะนั้นอันเนี้ยวิธีการตรวจสอบก็จะอยู่ในมาตรฐาน ห้าศูนย์ห้า กับ ห้าห้าศูนย์นั่นเองนะคะ แล้วมันก็เกี่ยวเนื่องไปเป็นเรื่องเดียวกันเลยกับบัญชีก็คือเรื่องของเหตุการณ์ภายหลังวันที่อยู่ในมาตรฐานฉบับที่ ห้าหกศูนย์ และสุดท้ายบริษัทที่มีปัญหาคือคือดำเนินงานไม่ได้แล้ว มันก็จะไปเกี่ยวข้องกับมาตรฐานการดำเนินงานต่อเนื่องมาตรฐานฉบับที่ ห้าเจ็ดศูนย์นั่นเอง นะคะ ถ้าถ้ามองว่าตัวนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้าง ก็น่าจะเป็นมาตรฐานพวกนี้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกันนะคะอ๋ออาจจะมีอีกอันนึงที่มาพันได้ก็เป็นพวกเรื่องของสินค้าคงเหลือเนาะการตัวการเข้าสังเกตการตรวจนับสินค้าคงเหลือค่ะ ก็จะอยู่ในมาตรฐานฉบับที่ ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นพี่ปุ้ยบอกว่าเอ่อตัวบัญชีหนึ่งเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เอามาออก ซึ่งถามว่า เอ่อสาวว่าจริงๆมันก็มีแนวโน้มที่จะมาออกได้ แต่ไม่จำเป็นมันอาจจะออกครั้งนี้หรืออาจจะออกครั้งหน้าก็ได้ เพราะจริงๆสาเข้าใจว่าเรื่องเนี่ยมันเพิ่งเกิดไม่นาน ไม่แน่ใจว่าข้อสอบสภาเขาอาจจะออกไปแล้ว นะคะ ก็เลยแบบอาจจะทำให้ข้อสอบรอบนี้อาจจะยังไม่มา ซึ่งบางทีอาจจะเป็นรอบนี้หรือรอบหน้าก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นรอบหน้าก็ยังเป็นเรื่องที่ที่น่าสนใจอยู่สำหรับเรื่องพวกนี้นะคะ
เห็นด้วยกับอาจารย์นิสามากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วว่าวันนี้ค่ะที่ที่จัด meeting เนี้ยส่วนตัวแล้วอะค่ะมองว่าถึงแม้ว่าครั้งนี้ยังไม่ออกเนาะเพราะว่ามันมันอาจจะเป็นเรื่องใหม่แล้วข้อสอบออกไปก่อนแล้ว จริงๆอะมันไม่จำเป็นต้องออกในรอบนี้ก็ได้ ในรอบหน้าก็อาจจะออกได้เหมือนกันแบบนี้ค่ะ
ครับ
งั้นที่อาจารย์พัฒนาเลยค่ะ
อ่าของผมถ้าเกิดเป็นวิชาสอบบัญชีหนึ่งก็จะเป็นคอมพิวเตอร์เนาะคอมพิวเตอร์นี้ไม่เกี่ยวเลย <laughs> ก็คงจะออกข้อสอบเหมือนปกติอ่ะ เน้นเรื่องเรื่องเรื่อง gen เรื่องแอปเนี่ยเป็นปกติเพราะว่าเท่าที่ดูเรื่องของสตาร์เขาไม่มีเรื่องเกี่ยวคอมพิวเตอร์เลยใครจะไปเอา password ใครมาใช้ใครจะ backup หรือเปล่าการ การควบคุมการเข้าถึงไม่เห็นพูดเลยนะไม่มีเลยนะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่า มันเป็นการแบบร่วมกันทำนะมันก็เลยแบบว่าไม่มีไม่มีการฝ่าฝืนเป็นการยินยอม เป็นการกระทำร่วมกันนะเนาะคอมพิวเตอร์ก็เลยไม่มีประเด็นนะผมว่าคอมพิวเตอร์ไม่มีประเด็นก็คือเราเก็งปกติทั่วไปแหละนะครับเก็งแอปนั่นแหละนะครับ จากนั้นก็ มาดูวิชาสอบสองบางที่หลายคนมองว่าอาจจะแบบ กระทบที่วิชาสอบสองหรือเปล่าซึ่งต้องโปรยหัวไว้ก่อนนะครับว่า อย่างเมื่อกี้นี้ที่ เหตุการณ์เป็นเมื่อเกิดขึ้นเนี่ย ข้อสอบอาจจะออกไปแล้วก็ได้ ซึ่ง อะไรที่มัน ข่าวดังๆมากๆบางทีสภาเขาก็ไม่ออกนะ รอบนี้ก็อาจจะออกรอบหน้าก็ได้อะไรดังมากๆคนก็เก็งกันเยอะพอเก็งกันเยอะเนี่ยสภาเขาก็มีการสำรวจเหมือนกันนะ ถ้าเก็งกันเยอะสถาบันหลายที่เก็งกันว่าจะออกเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาก็จะไม่ออกในอดีตเคยมีฮะเขามีการ survey สมัยสมัยก่อนนะ ลูกศิษย์บอกเองอะดังมากสภาเขา survey แล้วก็เขาก็ลูกศิษย์ก็มาบอกว่า เขาเปลี่ยนข้อสอบนะซึ่งก็เห็นด้วยกับทุกท่านว่าอาจจะออกรอบหน้าก็ได้แต่รอบนี้รู้ไว้ก็ใช่ว่านะ คือถ้ามันออกเราจะขึ้นรถไฟไปเขาด้วย คือรู้ไว้ใช่ว่าถ้าไม่รู้จะเสียดายถ้าไม่รู้แล้วมันดันออกจะเสียดายก็รู้สักนิดนึงแต่ว่าไม่ได้โฟกัสมากนะครับจริงๆสอบสองอ่ะ หลายคนมองว่ามันเกี่ยวเรื่องการทุจริตเนาะนะครับก็มีรหัสสองสี่ศูนย์ซึ่งเวลาข้อสอบออกก็จะถามอ่าสองสามเรื่องใหญ่เรื่องแรกคือประเภทการทุจริต เรื่องสองก็คือปัจจัยเสี่ยงอ่ะอันนี้น่าสนใจเนาะปัจจัยเสี่ยงอ่าเริ่มตั้งแต่แรงกดดันโอกาสทัศนคติซึ่งก็เกี่ยวกับเหตุการณ์เลยผมดูละอย่างเช่นแรงกดดันมาจากไหนก็ ตลาดอิ่มตัวนะครับมาจิ้นต่ำโตช้านะฮะเนี่ยอ้างข้อสอบได้เลยนะครับตัวนี้นะนะครับ แล้วก็เรื่องอ่า เรื่องสี่เรื่องที่ ที่เกี่ยวกับการทุจริตในมาตรฐานฉบับสองสี่ศูนย์ก็จะมีเรื่อง override การแทรกแซงนี่ก็มีแน่นอนอันนี้ ตรงๆเลยนะครับแล้วก็สินค้าคงเหลืออ่าแล้วก็อันที่สามคือเรื่องรับรู้รายได้อันที่สี่เรื่องประมาณการประมาณการเนี่ยทางบัญชี ดูจากเหตุการณ์แล้วไม่ค่อยไม่ค่อยมีเพราะว่าเขามีการ จัดการให้จบละแต่จะมีสามตัวมีบัญชีมีสินค้าคงเหลือรับรู้รายได้แล้วก็ override แทรกแซงอันเนี้ยนะครับคือตามทฤษฎีของเรามันบอกเนี้ยว่าให้ระวังตรงนี้ไว้เพราะว่ามันตรงกับเหตุการณ์เนาะจะออกหรือเปล่าไม่รู้นะผม เราผมก็ไม่ใช่คนออกข้อสอบเนาะก็ไม่รู้หรอกก็เก็งตามสถิติเอาเหตุการณ์ปัจจุบันมาวิเคราะห์ อ่าเราก็ไม่อยากจะตกรถไฟพูดง่ายอ่ะถ้าถ้าเขาออกก็ขอขึ้นรถไฟไปด้วยแต่แต่ไม่ได้โฟกัสมากมายเรามันมีหลายเรื่องที่ต้องออกเนาะนะครับสอบสอง เรื่องการอีกรหัสหนึ่งคือสามหนึ่งห้ากับสามห้าศูนย์ การ ระบุความเสี่ยงและการตรวจสอบการตอบสนองอ่ะเอออันนี้มีหลายเรื่อง ซึ่งปกติข้อสอบที่มันเคยออกเก่าๆเนาะมันก็มีเรื่องที่ตรงๆกับ STARK นี้ก็เยอะแยะนะ รายการตรวจสอบ related party ใช่ไหมรายการ ตรวจสอบ เรื่องอุปกรณ์ อาคารอุปกรณ์ที่อาจจะอาจจะ ด้อยค่า เงินลงทุนในบริษัทในเครือซึ่งมันโยนกันไปมานะครับตรวจสอบการซื้อกิจการอะไรเงี้ยก็มีเหตุการณ์ที่ STARK เกิดเนี่ยข้อสอบเก่าๆก็มีมานะฮะมี related party มีหมดเลยนะครับก็อยากให้ไปดูของเก่านะซื้อกิจการเนี้ย ก็ไปดูไว้นะครับมันเคยออกมาแล้วถ้ามันถ้าเหตุการณ์นี้มันมีมันเอ๊ะมันจะย้ำเตือนอะไรหรือเปล่าแล้วก็ รู้ไว้ใช่ว่านะดูไว้ดีกว่าเนาะ จากนั้นก็จะเป็นหน้ารายงานครับอ่าเนี่ย สอบสองหน้ารายงานนี่ก็ เอ่อ จริงๆข้อสอบหน้ารายงานที่เกี่ยวกับไม่แสดงความเห็นนี้ไม่เคยออก ยังไม่เคยออกครั้งนี้หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าของ STARK มันเป็นแบบไม่แสดงความเห็นทุกเรื่องเลยผมอ่านสองรอบแล้ว ทุกเรื่องเขาไม่แสดงความเห็นหมดหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าคงเหลือไม่ว่าจะเรื่อง เงินลงทุนบริษัทในเครือ รายการ related party โอ้หลายอย่างทุกอย่าง ค่าความนิยมอะไรพวกนี้ไม่ไม่แสดงความเห็นหมดเลยฮะเขาก็จะบอกอย่างเดียวว่า ข้อมูลไม่เพียงพอนั่นนี่นู่นไม่สามารถตรวจสอบเพิ่มเติมได้นะครับนะ ก็ให้ระวังไว้เหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าโอกาสจะออกน้อยนะเรื่องการแสดงความเห็นแบบไม่แสดงความเห็นนะโอกาสออกน้อยนะครับแต่รู้ไว้ใช่ว่ากันไว้ดีกว่าเนาะแต่ปกติมันจะออกเรื่องอื่นนะฮะเรื่องมีเงื่อนไขครับ ที่มันออกอ่ะมีเงื่อนไข แล้วก็ต้องเอาทุกเรื่องนะเรื่องแต่เรื่องเอาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ STARK นะที่มันมาตรงกันเนาะ มีตัวนี้ครับ ปรับปรุงย้อนหลัง ปรับปรุงย้อนหลังก็จะเป็นวรรคเน้น เหตุการณ์ปรับปรุงของปีที่แล้วก็จะเป็นวรรคเน้นนะครับแล้วก็ going concern นะครับเขียนยังไง ในวรรคนั้นก็ต้องดูด้วยเพราะว่า STARK ก็จะอาจจะเป็นปัญหาเรื่อง going concern ด้วยเพราะว่า going concern เขาเขียนหน้ารายงานว่าเขาไม่แสดงความเห็นด้วย <laughs> หลายเรื่องเห็นไหมฮะนะครับนะ ก็ อ่าก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะนะครับมี จากนั้นก็มีกฎหมายสองแค่นั้นเองฮะ สอบสองไปละกฎหมายสองก็ไม่อาจจะเป็นเรื่องจรรยาบรรณผู้ทำบัญชีมากกว่า เพราะว่าปกติข้อสอบจะออกเป็นจรรยาบรรณผู้สอบบัญชีเนาะ ผู้ผู้ทำบัญชีจะออกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่รอบนี้ดิ รอบนี้เนี่ยจรรยาบรรณผู้ทำบัญชีอ่าควรระวังหน่อยเพราะว่าอาจจะมีเรื่องซื่อสัตย์ เรื่อง อ่าไม่ได้ทำตามมาตรฐาน เรื่องพฤติกรรมทางวิชาชีพเรื่อง การกระทำที่ นำมาซึ่งความเสื่อมเสียกิตติศักดิ์นะครับนะ ส่วน ภาษีนั้นจะไม่ค่อยมีประเด็นอาจจะมีประเด็นแค่แวต แวต นะและค่าปรับ แวตค่าปรับที่อาจจะเกี่ยวข้องเนาะนะครับนอกนั้นก็ไม่มีแล้วนะฮะก็คือแบบ ไม่อยากให้โฟกัสมากมายผมอยากให้แบบเเราดูเรื่องสำคัญที่มันควรจะออกสถิติเป็นไงเรื่องสำคัญที่ควรจะออกนะครับสตาร์ทเป็นแค่เสี้ยวเดียวเสี้ยวเดียวอาจจะไม่ออกเลยครับนะให้ เน้นให้มันครอบคลุมนะครับนะ โอเคก็หมดละของผมก็หมดละวิชาสอบหนึ่งสอบสองกฎหมายสองเนาะ ทีนี้ก็จะเป็นกฎหมายหนึ่งครับของอาจารย์ภูมิชัยเป็นยังไงบ้างฮะอาจารย์ภูมิชัยสรุปสุดท้ายละ
ครับเอ่อ อันดับแรกเนี่ยกฎหมายหนึ่งธรรมชาติก็คือค่อนข้างแบบเฉยๆนะครับไม่เซนซิทีฟกับเหตุการณ์ เอ่อสถิติของการเปลี่ยนเช่นกฎหมายฉบับใหม่ นะฮะมีการเปลี่ยนแปลงฉบับ แก้ไขเนื้อหากฎหมาย แต่ข้อสอบของกฎหมายหนึ่งกว่าจะไปออกก็ใช้เวลา delay ประมาณ มากกว่าหนึ่งปี สามสมัยเลยนะครับเพราะว่า ก็คงจะเห็นว่า กฎหมายออกใหม่เนี่ยกว่าจะรับทราบไปถึง ทั่วไปได้เนี่ยต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเพราะฉะนั้นกฎหมายหนึ่งเนี่ยจะไม่เซนซิทีฟกับเหตุการณ์นะครับ โดยเฉพาะเหตุการณ์ของ STARK เนี่ย ในในกระบวนการของทางกฎหมายเนี่ยเรายังไม่เห็นข้อเท็จจริงที่ชัดๆนะครับว่าว่าเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าถ้าจะพูดถึงว่า มันมีหลักกฎหมายหนึ่งเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรบ้างกรณีศึกษาของ Stark เนี่ยนะครับ นะมันก็จะมีกฎหมาย เฉพาะในขอบเขตกฎหมายหนึ่งนะครับก็มีอยู่สองฉบับฉบับแรกก็คือพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนจำกัดสองห้าสามห้านะก็จะว่าด้วยการบริหารจัดการบริษัทมหาชนจำกัดนะ และในขณะเดียวก็เกี่ยวกับพระราชบัญญัติ หลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์สองห้าสามห้านะ ซึ่งจากน้ำหนักกฎหมายสองฉบับเนี่ยนะกรณีของ Stark เนี่ยจะไปอยู่ในเรื่องของพรบหลักทรัพย์มากกว่านะครับผมขออนุญาตที่แชร์แชร์เป็นไอ้บอร์ดหน่อยได้ไหมครับอาจารย์ฮะเพื่อจะได้เห็นภาพ
ครับเชิญฮะลองดูฮะ
นะครับ
จะได้นะ ได้
เห็นไหมครับอาจารย์เห็นไหมฮะ
เอ๊ไม่เห็น
เห็นไหม เห็นไหมครับ
มาละมาละ
โอเคฮะดีเลย์นิดนึง
มาละครับอาจารย์
คือคือถ้าพูดถึงพรบบมจเนี่ยนะครับ นะ มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการของคณะกรรมการบริหาร ของบริษัทมหาชนจำกัดนะซึ่งจะอยู่ในมาตรา แปดสิบห้า หลักของมันก็คือบมจต้องจัดการตามกฎหมายตามวัตถุประสงค์นะครับตามข้อบังคับมติของประชุมผู้ถือหุ้นมติคณะกรรมการ นะด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับซื่อตรงระมัดระวังผลประโยชน์ของบริษัทนะอันนี้เป็นหลักนะครับทีนี้ถ้าเกิดกรรมการและผู้บริหารเนี่ยจัดการบริษัทไปเนี่ยในทำนองที่ที่มันผิดจากหลักของมาตรา ห้าสิบห้านะมันก็มีบท บทที่ให้ บริษัทมหาชนเนี่ยสามารถจะ ฟ้องเรียกค่าเสียหายนะหรือสั่งให้ระงับการกระทำได้หรือถ้าเกิดบริษัทไม่ฟ้องเนี่ยนะก็ผู้ถือหุ้นจำนวนหนึ่ง นะครับจำนวนหนึ่ง ก็ทำหน้าที่ในการฟ้องเรียกค่าเสียหายนะฮะ ซึ่งที่เกี่ยวข้องตรงๆกับ Stark ก็จะมีอยู่ส่วนของการจัดการของคณะกรรมการตามนี้นะครับ นะส่วนของพรบมหาชนเนี่ยค่อนข้างเยอะ โทษทีฮะพรบหลักทรัพย์พรบหลักทรัพย์เนี่ยนะ เรื่องทั้งหมดนี้ค่อนข้างที่เกี่ยวข้องที่จะออกเป็นข้อสอบจริงๆแล้วข้อสอบพรบหลักทรัพย์ก็ออกเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะไม่จำเป็นต้องมีกรณีสตาร์ก็ออกอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ถ้าเกิดจะโฟกัสกรณีของสตาร์เนี่ยนะครับ เรื่องแรกที่เกี่ยวข้องก็คือการที่บริษัท นะครับ เสนอขายหุ้น ต่อประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ พี โอ หรือ พี โอ นะครับ อันนี้เป็นหลัก ซึ่งกระบวนการเนี่ยนะมันก็ต้องขออนุญาตต่อสำนักงาน นะครับและกระบวนการที่สำคัญก็คือ filing นะครับ filing เนี่ยมันก็ประกอบด้วยแบบแสดงรายการ นะครับกับหนังสือชี้ชวน นะฮะ ตรงเนี้ยสองอันเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะเป็นข้อมูลที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยจะเข้ามาตรวจสอบความถูกต้อง นะฮะความครบถ้วนเพื่อตัดสินใจในการ เอ่อ เข้าไปซื้อหุ้นของบริษัทนะครับ แล้วได้ข่าวแว่วๆมาเนี่ยเคสของ Stark เนี่ยนะน่าจะมีปัญหา ว่าไอ้แบบกับหนังสือชี้ชวนที่ว่าเนี่ยนะมันอาจจะ มันมันไม่ตรงจริงนะฮะอาจจะไม่ทั้งหมดหรือบางส่วนหรือมีการตกแต่ง นะครับข้อมูลบางอย่างนะครับ หรือ หรือหรือมันเป็นเท็จเลยนะครับนะนั่นก็คือเรื่องที่หนึ่งนะซึ่งซึ่งอันเนี้ย มันก็สามารถออกข้อสอบได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรื่องต่อไปอ่ะมันก็เกี่ยวพันกันก็คืออันนี้ก็ออกข้อสอบบ่อยก็คือมาตรา แปดสิบสองถึงแปดสิบหก แปดสิบสอง แปดสิบหกเนี่ยว่าด้วย สิทธิในการเรียกร้องค่าเสียหายในกรณีที่ปรากฏว่าไอ้แบบกับหนังสือชี้ชวนเนี่ยนะมันเป็นเท็จ นะหรือมันไม่ครบถ้วน แล้วทำให้ประชาชนเนี่ยหลง หลงเข้าใจว่าเป็นข้อมูลที่ครบถ้วนและเป็นจริง ก็เลยตัดสินใจเข้าซื้อ หลักทรัพย์ นะครับทีนี้การตัดซื้อตัดสินใจเข้าซื้อเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายเพราะราคาเนี่ยมันสูงกว่าควรที่จะเป็นนะครับเพราะฉะนั้น แปดสิบสองถึงแปดสิบหก เนี่ยก็จะพูดถึง บุคคลที่ต้องรับผิดก็คือบริษัทที่ออกหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็ บุคคลที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้สอบบัญชีนะครับหรือ บุคคลที่เป็นผู้ประเมินราคาสินทรัพย์อะไรต่างๆที่ลงลายมือชื่อนะด้วยความประมาทเลินเล่อ นะอันนั้นก็อาจจะต้อง รับผิดตามมาตรา แปดสิบสองถึงแปดสิบหก อันนี้ก็ออกข้อสอบค่อนข้างบ่อยมากเลยนะครับ ที่ผ่านๆมานะครับผมไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ นี่เรื่องต่อไปเรื่องต่อไปมันก็คือตัวของบริษัทเองเนี่ย ตัวของบริษัทเอ่อ Stark เองเนี่ยนะมันก็มีหน้าที่ต้องเปิดเผยข้อมูลใช่ไหมเพราะบริษัท Stark เป็นบริษัทจดทะเบียน เมื่อเป็นบริษัทจดทะเบียนปั๊บมันก็น่าต้องมีหน้าที่ในการเปิดเผยข้อมูลขององค์กรซึ่งการเปิดเผยข้อมูลขององค์กรเนี่ยก็คือตามมาตรา ห้าสิบหกถึงห้าสิบแปด นะมันเป็นข้อมูลที่ต้องเปิดเผยเป็นประจำได้แก่งบการเงินต่างๆไม่ว่าไตรมาสหรือประจำงวดก็ตามนะฮะต้องเปิดเผยตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ถ้าเปิดเผยไม่ทันนะครับมันมีเหตุผลความจำเป็นอะไรยังไงหรือเปล่านะครับก็ว่ากันไปเสร็จแล้วก็เปิดเผยเหตุผลที่ เรื่องสำคัญสำคัญที่มันจะมีผลกระทบต่อราคาหลักทรัพย์ของบริษัทนะครับ อันนี้ก็ต้องเปิดเผยเรียกเปิดเผยเมื่อมีเหตุการณ์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ออกข้อสอบไม่ด้อยกว่าเรื่องของความรับผิด นะฮะออกอยู่แล้วมันออกอยู่แล้วนะครับทีนี้ต่อไปเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับการหน้าทำหน้าที่ของของผู้สอบบัญชีนะครับถ้าเกิดครั้งนี้นะฮะ การออกข้อสอบกฎหมายหนึ่งจะฝ่าฝืนกฎเกณฑ์คือ sensitive กับเหตุการณ์เนี่ยก็น่าจะออกในเรื่องของการทำหน้าที่ของผู้สอบบัญชี ซึ่งการทำหน้าที่ของผู้สอบบัญชีที่เกี่ยวข้องกับ Stark เนี่ย มันก็ มีอยู่สองส่วนก็คือส่วนแรกก็คือมาตราหกสิบสอง นะฮะนั่นก็คือผู้สอบบัญชีนะครับ ที่ไปตรวจสอบบริษัทจดทะเบียนนะครับ แล้วปรากฏว่าพบว่าข้อมูลในงบการเงินเนี่ยมันไม่ตรงจริงเนี่ยอันเนี้ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำกฎหมายบอกว่าคือคุณต้องบันทึกข้อสังเกตและรายงาน ข้อสังเกตนั้นไว้ในรายงานที่ตนเองจะลงลายมือชื่อนั้นอย่างที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยต้องแจ้งต่อสำนักงาน นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเรื่องนี้นะ มันไปพัวพันกับมาตรา แปดสิบเก้า ทับยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการทำหน้าที่ของผู้สอบบัญชีในตลาดทุนอีกมิติหนึ่งของบริษัทที่จดทะเบียนนะครับ ถ้าพบพฤติการ พบพฤติการอันควรสงสัยว่า ไม่ว่าจะเป็นกรรมการผู้บริหารนะครับ นะได้มี การกระทำในลักษณะที่ผิดปกติอันน่าสงสัยที่จะทำให้บริษัทเสียหายผู้ถือหุ้นเสียหายประชาชนเสียหายเยอะเลยเพราะการที่ว่าเนี่ยกฎหมายเขียนมาเยอะเลย แต่หน้าที่ของผู้สอบบัญชีเนี่ยหนึ่งเลยคือก็ต้อง ต้องอ่า เข้า รายงานไม่ใช่เข้ารายงาน รายงานต่อ คณะกรรมการตรวจสอบของบริษัท นะครับเพื่อให้คณะกรรมการตรวจสอบบริษัทเนี่ยเข้าไปตรวจสอบไอ้สิ่งที่ผู้สอบบัญชีเห็นเนี่ยมันเป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่ ซึ่งคณะกรรมการตรวจสอบของบริษัทเนี่ยจะต้องเข้าไปตรวจสอบให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันนะครับ นะฮะและต้อง report กลับมายังผู้สอบบัญชีและต้องแจ้งไปยังสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะถ้าหากคณะกรรมการตรวจสอบไม่ดำเนินการ ภายในกำหนดเช่นว่านี้กฎหมายบังคับเลยครับ ผู้สอบบัญชีต้องแจ้งต่อสำนักงานโดยตรงนะครับ จากนั้นก็เป็นเรื่องของสำนักงานที่จะเข้ามา ตรวจสอบความเป็นจริงว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นก็ว่าไปตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่ายไป นะครับอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งและในส่วนของมาตราแปดสิบเก้าถึง ทับยี่สิบห้าเป็นส่วนเดียวนะครับหมวดใหญ่มันอยู่ในมาตราแปดสิบเก้าทับหนึ่งถึงแปดสิบเก้าทับสามสิบสอง อันเนี้ยว่าด้วยการบริหารจัดการของบริษัทที่ออกหลักทรัพย์หรือบริษัทจดทะเบียนเนี่ยนะฮะ ว่าด้วยการทำหน้าที่ของกรรมการผู้บริหารนะครับและก็ผู้รับผิดชอบในการดำเนินการ มีเยอะเลยนะครับซึ่งมันเป็นกฎหมายที่ออกซ้อนกับพรบมหาชนนะครับ นะอันนี้ก็ส่วนที่เกี่ยวข้องสุดท้ายอีกอันก็เป็นประกาศฉบับที่สี่นะประกาศในพรบหลักทรัพย์มีอยู่สี่ฉบับนะครับ ฉบับที่หนึ่งเป็นการอนุญาตให้เสนอขายหลักทรัพย์ ฉบับที่สองเป็นเรื่องของกฎเกณฑ์การเอ่อ report ขององค์กร นะครับ ฉบับที่สามเป็นเรื่องของการรายละเอียดของการเปิดเผยข้อมูลของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับองค์กรและฉบับที่สี่เนี่ยคือ เกี่ยวกับผู้สอบบัญชีในตลาดทุนนะฮะ อันนี้ไม่สงสัยนะเป็นตัวย่อของผมเองที่สอนนักเรียนนะฮะนะผู้สอบบัญชีในตลาดทุน ผู้สอบบัญชีในตลาดทุนเนี่ยนะจะมี หลักเกณฑ์ของกลตเข้ามาควบคุมอยู่เยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น ในสิ่งที่ที่สตาร์ทที่เกิดขึ้นเนี่ยนะมันก็จะมีสามารถที่จะออกในประกาศฉบับนี้ก็ได้นะครับ นะ โดยสรุปแล้วก็ ผมยังยืนยืนยันกฎเกณฑ์ ความเฉื่อยของกฎหมายหนึ่งนะครับยังคงเหมือนเดิมนะยังยังไม่ เซนซิทีฟกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าจะออกมันก็ออกเป็นประจำอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดเอาละครั้งนี้จะเปลี่ยนกฎเกณฑ์มันก็จะมุ่งโฟกัสไปเรื่องของการทำหน้าที่ของผู้สอบบัญชีมากกว่า นะครับ นะ อีกอย่างหนึ่ง ในเรื่องของสตาร์ทที่เกิดขึ้นเนี่ยในกฎหมายหนึ่งมันก็มีพรบมหาชนอย่างที่ว่าพรบหลักทรัพย์นะแต่ถ้าเรายินในข่าวเนี่ยมันมีเรื่องของประมวลกฎหมายอาญาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เรื่องของการฉ้อโกงต่อประชาชนซึ่ง ดี เอส ไอ กำลังทำหน้าที่อยู่นะอันนั้นมันก็นอกขอบเขตของกฎหมายหนึ่งไปนะก็คงไม่กล่าวถึงนะครับ ก็ ก็เป็นกรณีที่ศึกษาที่ ที่ดีนะครับทำให้วงการตื่นเต้นกันมากพอสมควรนะครับเป็นเป็นโอ้โห เป็นมหากาพย์นะฮะอย่างที่รู้ๆกันแล้วก็คิดว่าเหตุการณ์อย่างนี้ก็จะเป็นบทเรียนทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยได้ทำหน้าที่ของตนอย่างโอเคนะในส่วนของเราอาจารย์ก็คงทำหน้าที่ไปเหมือนเดิมแหละครับท่านนะครับ ผมก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับ นะท่านอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับไอ ถ้าเกิดว่าผู้สอบบัญชี หรือ audit committee ไม่ได้ทำตามหน้าที่ เช่น ไม่ได้แจ้งกลตสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีบทลงโทษหรือเปล่าครับอาจารย์เนี่ย
มีครับมีครับคือจริงๆแล้วเนี่ยหลักเลยนะฮะหลักกฎหมายเนี่ย อะไรที่กำหนดให้ทำแล้วไม่ทำมีโทษแน่ๆแต่โทษมันจะอยู่ระดับไหนก็ว่ากันไปนะแต่โทษใน ของผู้สอบบัญชีในพรบหลักทรัพย์เนี่ยนะ ถ้าถ้าไม่ปฏิบัติตามเนี่ยมันมีหนึ่งคือโทษทางวินัย โทษทางวินัยก็คือการ เอ่อเรื่องของการพักการให้ความเห็นชอบเป็นผู้สอบบัญชีในตลาดทุนชั่วคราวหรือตลอดระยะเวลา โทษของการเพิกถอนนะฮะเพิกถอนการให้ความเห็นชอบนะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดถูกโทษลงถอนพวกนี้มันจะโยงไปถึงกฎหมายสองเลยใช่ไหมฮะใบอนุญาตของสภาวิชาชีพมันอาจจะหลุดเลยโดยคณะกรรมการจรรยาบรรณนะอันนั้นก็เป็นโทษทางวินัยนะแต่โทษทางอาญาเนี่ยมันจะมีนะฮะในท้ายๆของพรบหลักทรัพย์ว่าไว้เยอะเลยนะครับผู้สอบบัญชีนอกจากได้รับโทษทางวินัยแล้วเนี่ยนะอาจต้องได้รับโทษทางอาญาและโทษทางอาญาก็ไม่เบานะครับ ก็คือมีทั้งโทษปรับโทษโทษโทษจำคุกด้วย นะครับ ความผิดบางเรื่องเนี่ยเพราะว่าไม่งั้นเอาไม่อยู่นะฮะตอนนี้กฎหมายพรบหลักทรัพย์พยายามแก้ประกาศออกมาโหเยอะแยะเลยพยายามที่ป้องกันการกระทำอันไม่เป็นธรรมเกี่ยวกับการซื้อขายหลักทรัพย์แต่ว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์มหาศาลนะครับ นะมันก็เลยต้องออกกฎหมายมาโหเปลี่ยนแปลงกันเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นยืนยันว่ามีโทษและโทษแรงฮะไม่เบาเลยครับ ครับผม
อืม อาจารย์นิสามีเสริมไหมครับอาจารย์นิสา อาจารย์นิสามีเสริมไหมครับ ไม่มีเนาะ
ค่ะไม่มีแล้ว
ก็ ของอาจารย์ปุ้ยมีเสริมไหมฮะ เพราะเพราะหลังๆนี้มันจะมีเอ่อ ออกมาทุกวันเลย ผมฟังตลอดแต่ไม่เกี่ยวกับเราเราในเชิงวิชาการเรา ข้อสอบผู้สอบบัญชีเนาะเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับทางด้านคดีความซึ่ง <laughs> ซึ่งคนละคนละอย่างเราเรา มาเก่งให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังว่าให้ aware เราไว้บ้างนะนะครับนะ วันนี้ก็คง ใช้เวลาพอสมควรนะครับนะก็ ไม่รู้ว่าทางบ้านมีคำถามอะไรหรือเปล่านะฮะ ถ้ามีอะไรก็ถามมาที่สถาบันได้นะครับนี่เป็นการจัดครั้งแรกเป็นรายการพิเศษแล้วกันเป็นรายการพิเศษซึ่งก็ถ้ามีอะไรอีกก็ ที่อยากจะมาเตือนอยากจะมาบอกผู้อบรมผู้ที่จะเตรียมตัวสอบผู้สอบบัญชีก็จะ มาจัดรายการพิเศษให้นะครับนะ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ภูมิใจอาจารย์นิสาอาจารย์ปุ้ยครับก็วันนี้ผมขออนุญาตจบรายการนะครับแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับนะแล้วก็เราจะจัดรายการอย่างนี้ตลอดไปนะครับโอเคนะครับสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ